สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คุณทำให้คนนับถือได้อย่างไร ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาเช็ค energy กันนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษรเจ็ดตัวนะ ตัวอักษรนี้อาจจะอยู่ในชื่อ ในนามสกุลหรือว่าเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ ตัว H ตัว K ตัว Y ค่ะ ตามด้วย Q U W นะคะ ตัวสุดท้าย F นะคะ Oops อืม เหมือนพี่ไพ่อยากบอกอะไร เดี๋ยวเราจะรับไว้หนึ่งใบแรกก่อนแล้วกันเนาะ มันดูสิว่าพี่ไพ่ว่ายังไงบ้างช่วงนี้ มีอะไรอยากพูดอยากบอกอยากแนะนำนะคะ Oh my god Four of Wands พลังงานวันนี้ดีจังเลยอะ มีความสุขมากมาย อ๋อ Six of Wands โอ้ย ดีใจจังเลย ขอบคุณค่ะ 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 เรามีเรื่องดีๆจะแอบเล่าให้ฟังด้วยล่ะ Oh my god Three of Wands ว้าว จริงๆจะบอกว่าวันนี้แวะไปบริจาคเลือดมา ก็เลยแบ่งบุญกุศลถึงทุกๆคนเลยนะคะ ใครสนใจก็ลองไปหาข้อมูลดูเนาะ คือแฮปปี้มาก ไม่ได้ไม่ได้ทำมาแบบสักพักหนึ่งแล้วเลยนะคะ แล้วก็กลับไปทำอีกครั้งหนึ่ง เอ่อ โอเค เป็นการแชร์ความรู้สึกดีๆให้แก่กันละกันนะคะ แล้วดูพี่ไพ่สิ ให้ความน่ารักมาระดับนี้เลย ว้าว เอ่อ อันนี้เนี่ย อืม มันเป็น energy แห่งพลังงาน แห่งความสำเร็จ แห่งความโชคดีนะคะ สิ่งใดก็ตามที่ เอ่อ เพื่อนๆ หรือใครที่ผ่านมามีโอกาสได้รับชมคลิปนี้ค่ะ พลังงานนี้ดีมาก รับได้รับไปก่อนเลย จะใช่หรือไม่ใช่อะไรยังไง อย่าเพิ่งแอบเถียงในใจนะคะ ขอให้รับไว้ก่อน แล้วก็เราจะบอกได้ว่าถ้าใคร เอ่อ เพิ่งเปิดมาเจอกันนะคะ หรือว่าเจอกันได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ย เราขออนุญาตแนะนำนะคะ ว่าถ้ามันเป็นพลังงานที่ดีอะ รับเอาไว้ก่อนนะ หัดนิสัย หัดนิสัยรับสิ่งดีๆเอาไว้ให้เคยชินนะคะ เพราะว่าจักรวาลอะ จริงๆแล้วอะ ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่นะ ส่วนตัวเขาเชื่อเนาะ มักจะส่งเรื่องดีงามมาให้ชีวิตของคุณอะเสมอ เสมอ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  เสมอชนิดที่ว่าเราเคยทดสอบอันเนี้ยเป็นวิธีการทดสอบจักรวาลของคลิปคลิป original เนี่ยเป็นคนที่เป็นคนต่างชาติที่ทำนะคะเขาบอกว่าถ้าคุณไม่เชื่อจักรวาลอะลองทดสอบสิ ทดสอบถ้าเราจำไม่ผิดมีสองวิธีเนาะจริงๆมันมีวิธีเยอะนะแต่สองวิธีที่เราโดนกับตัวเองแล้วชอบมากๆก็คือรู้สึกอันแรกอันเนี้ยอันเนี้ยเราจำได้ว่าเป็นของอับราฮัมฮิกนะคะไปค้นหา Google กันได้นะ เขาบอกว่าถ้าใครไม่เชื่อเนี่ยหรือว่าอยากลองเนาะอยากลองให้คุณอธิษฐานเลยว่า จักรวาลเจ้าขาถ้า ถ้าท่านมีจริงอะโชว์ตัวให้เห็นหน่อยหรือว่าแสดงอะไรบางอย่างให้เห็นหน่อยนะคะ การโชว์ตัวไม่ใช่เขาลงมาเป็นตัวเป็นๆหรืออะไรอย่างนี้นะแต่หมายถึง เอ่อตอนนั้นที่ตัวเราทำเนาะ ก็คือเราตื่นเต้นมากเลยเราเราพูดแล้วเราก็อธิษฐานเราก็นอนหลับไปปรากฏว่าเช้าวันนั้นนะมันจะมีเรื่องดีแปลกๆเข้ามาในชีวิต เช่นเราจำไม่ได้เราไม่ได้ document ไว้เนาะหรือว่า document ไว้เนี่ยแต่แต่เราลืมเองแต่เรารู้ว่าวันนั้นเราเราตื่นเต้นสุดๆเลยเพราะว่า เรื่องบางอย่างที่ไม่น่าเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นเช่นมี อาจจะเพื่อนเก่าที่คิดถึงมานานทักมาหานะคะหรือว่าได้รับข้อความที่รอคอยอ่ะมันมันจะมีเหตุการณ์มีโมเมนต์แบบเนี้ย เพื่อที่เพื่อที่จะเป็นสัญญาณยืนยันจากจักรวาลว่านี่ไงฉันดูแลเธออยู่ทุกวี่ทุกวันเลยนะเธอไม่รู้หรออะไรประมาณนี้ กับอีกอันนึงอันเนี้ยโคตรชอบและขอแบ่งปันว่า เอ่ออันนี้เป็นของผู้ชายแต่เราจำชื่อเขาไม่ได้ ก็คือ เหมือนเป็นลักษณะเดียวกันค่ะอธิษฐานกับจักรวาลเราบอกว่า อืม แสดงให้ดูหน่อยว่าชีวิตเนี่ยจะดีขึ้นได้มากกว่านี้สักเท่าไหร่ เราจำได้เลยว่าวันนั้นนะรอคอยมากๆรอคอยด้วยความตื่นเต้นแล้วดูว่าชีวิตเราจะมีอะไรดีๆเข้ามาถ้าเราจำไม่ผิดนะเหมือนมันมีขนมอะไรบางอย่างอะที่ร้านเนี้ยไม่เคยมีแต่เราอะเคยกินและจำว่าจำได้ว่าแบรนด์เนี้ยมีขายแต่สาขาเนี้ยไม่เคยมีวันนั้นน่ะเดินเข้าไปแล้วมีขายเลยเป็นชาเขียวอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่เราชอบมากๆเราแบบตกใจมากแบบเฮ้ยอันนี้คือแบบเกินเบอร์ไปมากนะคะแล้วก็มันก็จะมีเรื่องดีๆอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาในชีวิตของคุณเรื่อยๆพูดของเรื่องตัวเองมานานขออภัยนะคะ เอ่อพี่ไพ่อ่ะเขา บอกและยืนยันว่าคุณอ่ะมีพลังงานมีครูบาอาจารย์มีสิ่งที่ดูแลคุณอยู่คุณประพฤติปฏิบัติตัวของคุณนะคะอยู่ในทิศทางที่ดีย่อมมีรางวัลย่อมมีของดีๆตอบกลับมาในชีวิตของคุณอย่างแน่นอน คุณมีความสำเร็จเป็น ใช้คำว่าอะไรดีอะ เป็นของที่ที่คุณต้องได้อะเป็นของขวัญที่ยังไงคุณก็จะต้องได้ในชีวิตของคุณอะคุณจะต้องประสบความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่ง และบางคนจะได้ทุกเรื่อง ได้ทุกเรื่องในความหมายก็คือประสบความสำเร็จแบบ lucky in love lucky in in work อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบเรื่องงานก็ดี เรื่องความรักก็ดี เรื่องครอบครัวก็ดี เรื่องชีวิตก็ดี คือแบบชีวิตดีดีอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็จะได้ระดับ เลเวลนั้น level up ไปเลย ขอให้คุณมองหาใส่ความเชื่อความศรัทธาที่ตัวคุณมีในทุกสิ่งเสมอนะคะ เราจะขับเคลื่อนพลังงานดีๆไปด้วยกันเนาะ คอยมองดูคอยมองหาว่า เอ่อมันมีอะไรบ้างที่จักรวาลอยากเซอร์ไพรส์เราอะแต่บางทีบางครั้งเขาไม่ได้เซอร์ไพรส์ในรูปแบบของแบบ อุ้ยส่งเงินโยนเงินโยนทองมาเลยเนาะ บางทีก็จะมาในรูปแบบของ challenge ในรูปแบบของ เอ่อเหมือนจะดูว่าเป็น อุปสรรคอะแต่แท้จริงแล้วมันมันเป็นบันไดให้คุณเติบโตขึ้นต่างหากนะคะ แต่ใดๆก็ตามพี่ไพ่ confirm ว่า คุณเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แน่นอนที่สุดและความสำเร็จเนี้ยจะ เป็นความสำเร็จที่ยั่งยืนและถาวรนะคะ ไม่ได้เข้ามาชั่วคราวนะ ไม่ได้เข้ามาแวบๆแล้วหายไป คุณจะประสบความสำเร็จอยู่เรื่อยๆ ลองหันกลับไปมองก็ได้ค่ะ หลายหลายคนเลยอะ่ะ ไม่รู้ว่าถ่อมตัวหรือว่าแบบลืมมองตัวเองไปอะค่ะ คุณสำเร็จมาแล้วหลายๆอย่างหลายๆครั้งนะคะ ยิ่งถ้าใครเปิดมาแล้วได้เจอคลิปเราจนถึงตรงนี้คือแบบชีวิตทุกคนผ่านโควิดกันมาได้นะ ผ่านกันจนรอดจนได้มาเจอกันนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งคือแบบ ผ่านมาแล้วทุกซีซั่นเนาะ ทุกซีซั่นของชีวิตเลย ไม่ว่าชีวิตคุณจะเจออะไรก็ตามอะคุณจะผ่านไปได้เสมอ แล้วคุณจะ มีความแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ คุณจะยืนได้ด้วยตัวเอง และ สำหรับบางคนจะมีคู่บุญบารมีอยู่เคียงข้างเสมอ อาจจะมาในรูปแบบของ partner อาจจะมาในรูปแบบของกัลยาณมิตร อาจจะมาในรูปแบบของครอบครัว แต่จะมีทีม support นะคะ แต่ใดๆก็ตามอะ จักรวาลอะ support คุณอยู่แล้วนะคะ ก็คือเป็นเป็นอีกหนึ่งทีมนั่นแหละที่ บางคนอาจจะรู้สึกได้ถึง หรือบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเองมีในตอนนี้นะคะ อืม เทพแห่งความโชคดีออกมาทั้งสามเทพเลยคือแบบ อืม ฟินมากเลยเนาะ มาค่ะ เดี๋ยวเรา มา มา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  ฟัง random ของวันนี้กันบ้างนะคะ คุณทำให้คน นับถือได้อย่างไรเนาะ โอ้ว้าว ten โอ้เดี๋ยว B ขึ้นมาสองใบแล้วนะคะ เราคิดว่าเราน่าจะอยากได้อีกสักหนึ่งใบเนาะ ว้าว สาม อืม พี่ไพ่บอกว่าการที่คนเราจะรู้สึกนับถือใครสักคนเนี่ย มันผ่านมาจากบททดสอบอะไรบางอย่างอะค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบชีวิตไม่ได้เดินมาด้วยกลีบกุหลาบ หรือว่าแบบเจอปัญหาเยอะก็ได้อะเนาะ พูดภาษาชาวบ้าน เจอปัญหาเยอะ เจ็บมาเยอะ เหนื่อยมาเยอะ ผ่านอะไรมาเยอะจนสามารถพูดได้ว่าเติบโตมาได้จนถึงวันนี้ เพราะใครแล้วทำยังไงนะคะ เล่นจริงไม่ใช้ stand stand อะไรนะ ตัว ตัว ตัวแทนเลยนะคะ ไม่มีใคร standby เลยคุณแบบลุยแล้วก็ทำมาโดยตลอด ทำจนเป็นที่ประจักษ์นะ ไม่ได้ทำแค่ครั้งสองครั้งนะคะ เหมือนจะแบบเจอพายุในชีวิตหลายๆรอบอะค่ะ แต่ก็ฝ่าทุกพายุทุกมรสุมในชีวิตมาได้อย่างสม่ำเสมอ หลายๆครั้งเนี่ย ไม่สิ เราว่าเกือบทุกๆครั้งนะ มันจะต้องใช้ความกล้าหาญแบบสุดๆเหมือนกันอะที่จะก้าวข้ามผ่านอะไรบางอย่างมาในชีวิตอะอืม บางคนมีบาดแผลที่เจ็บหนักๆชนิดที่ไม่เคยบอกใคร แล้วก็ไม่ ไม่ได้รู้สึกว่าจำเป็นที่จะต้องบอกด้วย แต่ก็ผ่านมาได้แล้วนะคะ อาจจะแบบเจอเรื่องที่แบบหนักมาก เจ็บมาก แต่ก็เติบโตมาได้ด้วยดี ที่น่าชื่นใจก็คือแม้แต่แม้ว่าคุณจะมีบาดแผล แต่การเติบโตของคุณอะไม่ได้ทำให้ตัวคุณอะเปลี่ยนแปลงความดีงามในหัวใจได้เลย ในความหมายของเราก็คือ คุณน่าจะเจอคนที่เคยทำร้ายอะย่ำยีหัวใจ ย่ำยีเกียรติยศศักดิ์ศรีหรืออะไรบางอย่างอะมาเอาอะไรบางอย่างจากชีวิตของคุณไป มาขโมยความสุขในชีวิตของคุณไปครั้งหนึ่งช่วงหนึ่ง มา มาทำโดยที่ไม่มีเหตุผลเลยนะ อาจจะไม่ได้ต้องใช้อะไรเหตุผลเลย แต่มันเป็นความโลภความเห็นแก่ตัว ความชั่ว ความเลว ความที่ใครสักคนยับยั้งชั่งใจอะไรไม่ได้ แล้วก็หวยก็มาลงที่คุณอะไรอย่างเงี้ย แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ มันไม่มีสักแวบหนึ่งเลย ที่คุณอยากจะลุกขึ้นมาทำตัวแบบคนคนนี้ มันไม่มีสักแวบเลยที่คุณจะแบบว่า เออ ไหนๆมันก็ อิบอายปนปี้มาจนถึงขนาดนี้แล้วก็ เลยตามเลยก็แล้วกัน หรือว่าไหนๆเขาเรียกอะไรอะมันมันไม่ท้อในการเป็นคนดีอะ มัน มันมีแต่จะ ทำให้คุณแบบขยะแขยงกับสิ่งที่เขาทำหรือว่ารู้สึกรังเกียจกับ ความเป็นคนที่มันไม่มีหัวใจไม่มีความดีไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีเกียรติของผู้คนเหล่านั้นน่ะที่กระทำเรื่องราวแบบนี้อ่ะ เอ่อมันมีมุมที่เศร้าไหม ก็คงมีแต่เราเชื่อว่าความศรัทธาในความดีของหัวใจมนุษย์อ่ะคุณมีด้วยตัวคุณเองอยู่แล้วหนึ่ง แล้วเราก็เชื่อว่าด้วยเดชะบุญหรืออะไรก็ตาม สวรรค์จักรวาลผู้ดูแลของคุณอ่ะก็พยายามเขย่าคุณอ่ะแล้วก็กอดคุณอยู่ห่างๆแล้วบอกว่า ความดีจะชนะทุกสิ่งนะแล้วคุณจะผ่านมันไปได้ วันนี้คุณอาจจะยังไม่เห็นแต่ว่า ทำต่อไปความดีจะคุ้มครองรักษาปกป้องและให้ผลกับคุณอย่างยั่งยืนที่สุดที่สุดอย่างที่ไม่ไม่มีอะไร เอ่อเทียบเท่านะคะแล้วก็ขอให้ เหมือนจักรวาลบีบมือเลยเนาะขอให้เชื่อในกฎแห่งกรรม กฎเนี้ยทำงานตรงไปตรงมาไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ทุกคนจะต้องได้รับในสิ่งที่ตัวเอง ทำไม่ว่าจะตั้งใจไม่ตั้งใจแบบใดก็ตามทำอะไรมันจะมีผลเอฟเฟกต์เกิดขึ้นตามมาเสมอค่ะ ก็ขอให้คุณเชื่อมั่นในความดีแล้วก็ทำต่อไป